สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่อาราดิน 36 พาติว ในคลิปวิดีโอนี้พี่จะพาน้องๆนะครับทบทวนในเรื่องการหาค่ากลางของข้อมูล โดยเราจะเริ่มนะครับทบทวนในเรื่องของค่าเฉลี่ยเลขคณิต ความหมายของค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ ก็คือจำนวนที่ได้จากการหารผลรวมของข้อมูลทั้งหมดด้วยจำนวนข้อมูล โดยมีสูตรนะครับ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n โดย x bar นะครับ x bar ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต ส่วนตัว sigma x ก็คือ ผลรวมของข้อมูลทั้งหมด ตัว n นะครับ n ก็คือจำนวนข้อมูล หลังจากเรารู้สูตรนะครับ ทบทวนในสูตรการหานะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตแล้วเราก็ลองมาฝึกทำโจทย์เบื้องต้นดูนะครับ จากโจทย์นะครับก็บอกว่าจงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูล 6 3 5 2 9 จากสูตรนะครับ x bar คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต เท่ากับ sigma x ส่วนด้วย n นะครับ เพราะนั้นเราก็จะได้ x bar ของข้อมูลนี้ก็คือ sigma x ก็คือผลรวมของข้อมูลทั้งหมดเราก็เอา 6 บวก 3 บวก 5 บวก 2 บวก 9 นะครับ 6 บวก 3 บวก 5 บวก 2 บวก 9 แล้วเราก็ส่วนด้วยจำนวนข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่เรามีก็มีทั้งหมด 5 นะครับ 5 ข้อมูลนะครับเราก็ส่วนด้วย5หารตัวข้างบนนะครับ บวกกันออกมาก็จะได้เท่ากับ 25 นะครับ 6 บวก 3 เป็น 8เอาเป็น 9 นะ 9 บวก 5 บวก 2 แล้วก็บวก 9 นะ ก็ได้เท่ากับ 25 เพราะฉะนั้น x bar เท่ากับ 25 ส่วน 5 ได้เท่ากับ 5 เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลนี้ก็มีค่าเท่ากับ 5 เราลองมาฝึกทำโจทย์อีกข้อนึงครับ เขาบอกว่าเลขชุดหนึ่งคือ 7 15 x 11 8 13 จะสังเกตเห็นว่าเขาไม่ได้กำหนดค่าของข้อมูลมาตัวหนึ่งนะครับ โดยให้ใช้ตัวแปรเป็น x นะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 11 แล้ว x มีค่าเท่าใด เราก็ทำโดยการแทนเข้าไปในสูตรนะครับ x bar ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ sigma x ก็คือผลรวมของข้อมูลทั้งหมด ส่วนด้วย n คือจำนวนข้อมูล โจทย์กำหนดมานะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 11 เพราะฉะนั้น x bar เท่ากับ 11 sigma x นะครับ เราก็บวกกันเลยนะครับ 7 บวก 15 บวก x บวก 11 บวก 8 บวก 13 แล้วเราก็ส่วนด้วยจำนวน ซึ่งเราก็จะมีจำนวนข้อมูลทั้งหมด 6 จำนวนนะครับ เราก็ส่วนด้วย 6 ข้อมูลทั้งหมดเราก็บวกกันครับ7บวก15นะครับ บวก11นะครับบวก8บวก13เราก็จะบวกกันได้เท่ากับ54เราก็ย้าย6มาฝั่งซ้ายมือ6คูณ11ได้66 66ก็จะได้เท่ากับนะครับ54บวก x นะครับเพราะงั้นเราก็ได้ x ออกมาแล้วนะครับเท่ากับ12ตัวนี้ไม่ยากนะครับก็จะเป็นลักษณะโจทย์นะครับให้เลขชุดมาชุดหนึ่งนะครับแต่ว่า ไม่ได้ให้อีกชุดหนึ่งมานะครับก็คือให้หานะครับ เขากำหนดให้เป็น x นะครับวิธีการหาก็เราก็เข้าสูตรนะครับ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n ครับแล้วก็เราก็ x bar เท่ากับ11นะครับ sigma x เราก็จับบวกทั้งหมดนะครับก็ได้เท่ากับ54บวกกับ x นะครับตัวที่เราหานะครับที่เราต้องการหาอีกจำนวนหนึ่งก็ติดตัวแปรไว้เท่ากับที่เขากำหนดมาคือ x นะครับแล้วเรา6เราก็ย้ายข้างนะครับ6เราย้ายขึ้นมาคูณทางซ้ายมือนะครับก็ได้เท่ากับ66เท่ากับนะครับ54บวก x มัน x ได้เท่ากับ12ไม่ยากนะครับลักษณะโจทย์อย่างนี้ เรามาฝึกทำโจทย์แบบประยุกต์กันบ้างนะครับก็บอกว่านะครับโจทย์นะครับบอกว่านักเรียนคนหนึ่งมีคะแนนสอบ4ครั้งเป็น20 21 24และ25คะแนนตามลำดับ เขาจะต้องสอบครั้งที่5ได้กี่คะแนน จึงจะมีคะแนนเฉลี่ยเป็น23คะแนน โจทย์ลักษณะอย่างนี้นิยมออกสอบโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับ พี่ก็กำหนดนะครับกำหนดให้อันดับแรกนะครับเราก็กำหนดให้นะครับ คะแนนสอบ ครั้งที่5พอโจทย์ถามว่าคะแนนสอบครั้งที่5จะได้กี่คะแนนนะครับคะแนนเฉลี่ยถึงจะได้เท่ากับ23คะแนน พี่ให้คะแนนสอบครั้งที่5นะครับ เท่ากับ x นะครับเสร็จแล้วเราก็แทนในสูตร x bar นะครับค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ sigma x ผลรวมของข้อมูลทั้งหมด ส่วนด้วย n ก็คือ จำนวนข้อมูล โจทย์กำหนดมาแล้วนะครับ x bar เท่ากับ23พอเราก็นำผลรวมของคะแนนที่สอบทั้งหมด4ครั้งมาบวกกัน แล้วก็บวกครั้งที่5นะครับโดยที่เราแทนเท่ากับ x เราก็บวกนะครับ ก็ได้เท่ากับนะครับ23นะ x bar เท่ากับนะครับ sigma x ก็กลายเป็น20บวก21บวก24บวก25นะครับแล้วก็ครั้งที่5เราให้สอบได้เท่ากับ x เสร็จแล้วเราก็ส่วนจำนวนนะครับ จำนวนคะแนนที่มีก็คือ5เราก็ย้ายข้างนะครับ5มาคูณ23ทางซ้ายมือได้เท่ากับ115เสร็จแล้วเราก็บวกนะครับบวกเอา20บวก21บวก24บวก25แล้วก็บวก x ก็จะได้เท่ากับ 90 บวก x เพราะงั้นเราก็รู้แล้วนะครับว่าครั้งที่ 5 จะสอบได้กี่คะแนนถึงจะได้คะแนนเฉลี่ยเท่ากับ 23 เราก็ย้ายข้างนะครับ x ก็เท่ากับ 115 ลบ 90 เราก็ได้ x ออกมาเท่ากับ 25เราก็ตอบแล้วนะครับ สอบครั้งที่ 5 เราต้องสอบให้ได้คะแนนเท่ากับ 25 คะแนนนะครับ คะแนนเฉลี่ยถึงจะออกมาเท่ากับ 23 คะแนนอันนี้ก็เป็นการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ ว่างๆน้องๆก็ไปฝึกทบทวนดูนะครับ เปิดดูคลิปวิดีโอที่พี่ทำบ่อยๆนะครับ